สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่Kanya Gamerนะคะวันนี้เรามาเล่นเกม Project Hospital ใน EP ที่ 19 กันแล้วนะคะหลังจากที่เราได้สร้างห้องฉุกเฉินไปซะเยอะซะแยะเลยวันนี้เราจะมาสร้างเกี่ยวกับแผนกเอ็กซเรย์นะจ๊ะ เป็นแผนกเอ็กซเรย์เกี่ยวกับนอนโรงพยาบาลเนาะ บางทีอาจจะได้ย้ายแผนกตรงนี้ไปอ่ะ แผนกเขาเรียกว่าแผนกอะไรนะฉันลืมทุกทีเลยอ่ะ ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เนาะอาจจะได้ย้ายไปที่อื่นนะจ๊ะ เพราะว่าตรงนี้อ่ะมันแลดูคับแคบเกินไปอ่ะเธอดู เธอเห็นใช่ไหมว่ามันคับแคบอ่ะ ดังนั้นก็น่าจะได้ย้ายนะจ๊ะ แต่ว่าต้องมีเงินก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้าง แผนกเอ็กซเรย์ต่อกันนะคะ EP ที่แล้วฉันบอกว่าฉันจะสร้างแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้สร้างเลย มาสร้าง EP นี้ดีกว่าเนาะ <laughs> โอเค จะต่อเติมไปทาง ที่จริงต่อเติมไปทางนี้ก็ได้นะเอาจริงแหละ เพราะว่าตรงนี้แบบ ให้เป็นที่ตรวจอย่างเดียวเลยเนาะ โอเคไหมฉันว่าโอเคอยู่นะเธอ ใช่ใช่ใช่ความคิดดีเยี่ยม ต่อไป สักแค่นี้พอ โอเค เอาทางไป ทาง3บล็อกเลยเหรอ ไม่ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ตึ๊บ โอเค มาสร้างต่อ เดี๋ยวต้องทำเป็น เค้าโครงร่างไว้ก่อน เรามีเป็นห้องเอ็กซเรย์นอนโรงพยาบาลแล้วหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นห้อง CT ดีกว่า ห้อง CT สักหนึ่งห้อง โอเค MRI อีกหนึ่งห้อง CAG อันอื่นก็จะปรับนะ ปรับเป็นให้รักษาในคลินิกอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าในอนาคตน่าจะมีคนไข้เยอะมาก เดี๋ยวเอาใหญ่ๆนิดนึง มันใหญ่ไปไหมอ่ะเอ้ยไม่ใหญ่หรอก มีอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะเราก็จะทำให้ดูเนาะ บางทีอาจจะไปแก้ไขให้ดูบางทีอาจจะเล่นให้ดูนะคะ โอเคมาสร้างห้องต่อ น่าจะพออยู่ไหม 270,000 ในเงินเนี่ย พออยู่แหละ เดี๋ยวตรงนี้บริเวณตรงนี้ จะเอาเป็นห้องพักพนักงาน 1 2 เอาเป็นแค่นี้พอ โอเค อ่ะ ห้องน้ำด้วยสักห้องหนึ่งเนาะ อ่ะ เฮ้ย มันเล็กเกินห้องน้ำอ่ะ เอาห้องน้ำไปไหนดี เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ห้องน้ำ โอเค มาเรามาสร้างกันเลย โอเคค่ะ เหลือแค่สร้างประตูเนาะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็น ที่นั่งรอเนาะ เผื่อไว้ก่อนนะ บางทีอาจจะต้องทำหรืออาจจะไม่ทำก็ได้นะ แต่ว่าเราคิดว่าน่าจะทำไหม ทำไว้ก่อนแล้วกันที่นั่งรอ โอเค สักนิดนึง เผื่อไว้ แล้วก็ตู้กาแฟไป ตู้กดอัตโนมัติไปอีกหนึ่ง โอเค อันนี้ก็ครบแล้วนะ เราก็เหลือแค่จ้างพยาบาลแพทย์มา โอเค จ้างมาเลยจ้ะ จ้างมาก่อน จ้างมาก่อน เราสามารถมาเทรนได้เนาะ ฉันจะรับเธอเป็นแค่ช่วงแบบ คนไข้นอนโรงพยาบาล เท่านั้น ห้องเหล่านี้จะเป็นคนไข้นอนโรงพยาบาลเนาะ โอเค โหแต่ลงลิฟต์ไกลอยู่นะเนี่ย เอาจริง เขาถึงจะได้แบบทำงานเร็วๆให้หน่อย เปลี่ยนให้หมดจ้ะ ก็น่าจะเร็วขึ้นแล้วไหมอะ น่าจะเร็วขึ้นแล้วแหละ คิดว่า โอเค มา โอ้ยเงินเหลือตั้ง120,000แน่ เราสามารถย้ายห้องนี้ไปได้เลยนะ เอาจริงแหละ จริงอยากย้ายไปตรงอื่นมาก เพราะว่ามันแบบเกะกะอะ <laughs> มันเกะกะจริงๆตรงนี้อะ อีเวนต์สำเร็จแล้ว มาต่อเลยจ้ะ อุบัติเหตุมาจ้ะ พร้อม เราต้องการทำ quest นี้เนาะ 6/10 แล้วอะ ย้ายมาตรงไหนดีวะ คือมันแบบ มันรกอะ <laughs> รกตรงนี้ คือมันใกล้ก็จริง ใกล้กับที่ตรวจก็จริง แต่ว่ามันรกเนาะ ควรย้ายเป็นสัดส่วนดีกว่า เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะได้เงินมาเรื่อยๆแล้ว เฮ้ย หรือย้ายไปทางนี้ดีวะ ย้ายมาทางนี้ดีกว่าเนาะ เออใช่ใช่ เฮ้ยหรือว่าย้ายเป็นชั้น2ชั้น2ของแผนกเอ็กซเรย์ดี เออก็ดีนะ ใช่ใช่ดีดี คิดแล้ว โอเค งั้นย้ายมาเป็นชั้น2ของแผนกเอ็กซเรย์ดีกว่า ตรงนี้เอาเป็นวางลิฟต์ วางแผนลิฟต์ ของเอ็กซเรย์ ลิฟต์ใช้เท่านี้ใช่ไหมอะ คือมันจะได้ขึ้นลงง่ายๆไง โอเค ขึ้นชั้นบนยังโอเคขึ้นละ มันจะอ้อมไก่ไหมอะ ถ้าวางลิฟต์แบบนี้มันอ้อมไก่นะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ วางหันหน้ามาแบบนี้ แล้วกัน โอเคไหมโอเค เอาเป็นทางเดิน2แล้วกันเนาะ อ่ะ ชั้นล่างก็เอาออกมาอีกสักนิดนึง โอเค อ่ะ วางกระเบื้องจ้ะ เฮ้ยแต่ว่าใกล้ๆมันก็มีทางลิฟต์ขึ้นนี่อ้าว เออใกล้ๆนี้มันก็มีลิฟต์ขึ้นน่ะ โอ๊ย เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ทำแล้ว ช่างมันช่างมันลืมเห็นว่าใกล้ๆมีลิฟต์ขึ้น เปลืองตังฟรีเลยจ้ะ เฮ้ยไม่เป็นไร ปลอบใจตัวเอง เดี๋ยวฉันจะย้ายพนักงานไปจากตรงนี้เนาะมี3แผนก 1 2 3อ่ะโอเค ไม่ใช่3แผนก3ห้องอ่ะ เรามีเงินอยู่100,000ก็น่าจะพออยู่นะ ห้องโลหิตวิทยาเอาเป็นห้องใหญ่ๆเลยเนาะ อ่ะทำเป็นห้องใหญ่ๆเลย อันนี้ห้องเนื้อเยื่อ สัก6 6 คูณ 12โลหิตเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย6ไหม6 คูณ 12ไหม เดี๋ยวเอาใหม่ โอเคมาสร้างกันเถอะ ตู้อบเอาไว้สัก2แล้วกัน อ่ะ3เลยก็แล้วกัน เพื่อความรวดเร็ว3ตู้ ถังขยะ ตู้แลบ มีใต้โต๊ะด้วยสัก3 4อ่ะ4เลย1 2 3 4โอเค เก้าอี้นั่ง เอาเป็น3คนเนาะ3คนเพราะว่ามีเครื่องอย่างละ3เครื่องอบ3กระดาษเครื่องพิมพ์อ่ะ เครื่องพิมพ์ใบสั่งยา อ่ะเครื่องล้างมือ ที่ล้างมือจ้ะ มา1อุปกรณ์แลบ 1 2เครื่องตรวจเลือด อันนี้ห้องนี้ครบยังนะ อ่ะ เปลี่ยนห้องจ้ะ ครบแล้ว แค่2คนเองเหรอ เปลี่ยนเวรพนักงาน ไม่ใช่ไม่ได้เปลี่ยน ฉันทำผิดขอโทษ เอานางไปตรงนี้ได้เหรอ อ๋อ พนักงานในแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ พนักงานในแผนกเดียวกันสามารถทำได้หลายตำแหน่งเนาะ หลายห้อง หลายห้อง เฮ้ย ที่จริงจะจิ้มตรงนี้ก็ได้นะ เออ ใช่ว่ะ แต่ว่าแบบนี้นี่แหละ ถึงเจาะจงดี โอเค กลางคืน อีกนิดนึง อีกนิดนึง ตรงไหนวะ เดี๋ยวเราต้องอบรมพนักงานด้วยไหมอ่ะ ถ้า3คนก็น่าจะพอแล้วไหมอ่ะ ก็น่าจะเปลี่ยนกันไปอบรมเนาะ8ชั่วโมงเอง ก็จะได้ skill ต่างๆมาอีก อบรมเป็นผ่าตัดแบบนี้เหรอ เลิศไหม แบบพนักงานห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ไปอบรมงานผ่าตัดแบบเนี้ย เลิศนะ แบบมีวิชาชีพหลายวิชาชีพ โอ้ยเงินเดือนสูงอะนั่นน่ะ ถ้าจะเอาแบบนั้นจริงอะ อันนี้กลางคืนเนาะ เออจริงว่ะ เงินเดือนจะสูงนะ ฉันทำงานได้หลายแผนก หลายตำแหน่งแบบเนี้ย ห้องตรวจเลือด โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไม่มีอะไรอะ ไม่มีอะไร เขาบอกว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เอ๊ะ ฉันงงนะเนี่ย เขาบอกว่าไม่มีอะไรอ่ะ พนักงานกลางวันไม่มี พนักงานกลางคืนไม่มี อีหยังวะ อ๋อ เขายังไม่เดินมา เดี๋ยวรอเขาเดินมาก่อน โอเค เดินมาแล้ว เอ้า เป็นไรอ่ะ ทำไมไม่มี ทำไมถึงจะไม่มีฮะ อ่ะ ฉันจ้างมาอีกก็ได้เธอ อะไร ทำไมถึงจะไม่มี ฉันงง แป๊บนึงนะ น่าจะบั๊กมั้ง เพราะว่าเราทำครบแล้วนี่ เดี๋ยวโละตรงนี้ทิ้งเนาะ โละไป โอเค เขาน่าจะไปอยู่ข้างบนแล้วไหมอ่ะ คนไข้มาไหม คนไข้มาข้างบนไหมเนี่ย มาตรวจข้างบนไหม อยากรู้ มันจะมีคนนึงที่แบบตรวจทั้งนอนโรงพยาบาลและในโรงพยาบาลเนาะ เอาไว้เสริมๆกัน เดี๋ยวรอดูว่าคนไข้จะมาข้างบนไหม น่าจะมาแหละไหม ลุ้นนะเนี่ย เอาจริงทำไมไม่มีคนเดินขึ้นมาเนี่ย อ๋อ คนไข้เพิ่งมา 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 เดี๋ยวไปดูกันข้างบน โอเค มาแล้ว มาแล้ว มานั่งรอแล้ว โอเคอยู่ โอเค รวดเร็วทันใจ โอเค ตรงนี้เราจะเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ ตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เป็น ก็จะเอาห้องเอ็กซเรย์ไปไว้ที่อื่นด้วย เพราะมันรก จะเอาเป็นห้องตรวจอย่างเดียวเลยเนาะ ตรงแถวเนี้ย บริเวณตรงนี้เนาะ มันรกจริง เดี๋ยวเอาย้ายห้องเอ็กซเรย์ไปไว้ทางนี้ด้วย อ่ะ โละกำแพงออกก่อน เอาเป็นทางเดินเนาะ โอเค เขาถึงจะได้เดินทะลุไป ต้องหูลกตาตรงนี้ <laughs> ใช่ใช่เงินโอ้เงินแป๊บเดียว120,000แล้วจาก20,000เธอปังไหม เมื่อวานได้เงินกี่บาทเนี่ย ดูกันลบ 4,000 เองเมื่อวานได้เงินติดลบ <laughs> โอเควันนี้น่าจะเป็นคนฟื้นจาก <laughs> ไม่ใช่คนฟื้นคนแบบคนป่วยกลับบ้านอ่ะก็ได้เงินแบบเนี้ย โอเค เราได้ทำ quest อยู่เนาะเราก็ได้เงินอยู่โอเคเลิศอยู่เลิศอยู่น่าจะสัก10 วันก็ได้ล้านนึงแล้วเป้า เดี๋ยว EP หน้าจะมาย้ายห้องข้างล่างอีกนะคะจะมาจัดแจงให้แบบเป็นชิ้นเป็นอันดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆแล้วแหละโรงพยาบาลเราก็อยู่อย่าง อยู่กันเองได้ต้องแบบบอกแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องการผู้บริหารอีกแล้วเขาบอกนะจ๊ะ เราแค่มาพัฒนาให้เขาแบบสักเล็กสักน้อยให้จัดเป็นระเบียบเนาะ โอเคค่ะสำหรับ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ EP หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Kanya Gamer ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ EP หน้าเนี่ย ไปแน่นอนนะจุดนี้ฉันบอกเลย ฉัน <laughs> จะเอามาไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวทางก็จะเอาเข้าตรงนี้ดีกว่า อ้อมมาอ้อมไกลๆเลยค่ะ อ้อมเดินอย่างกับกายภาพบำบัด โอเคบ๊ายบายไปละ